สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ อันนี้เราก็เตรียมนะคะ เตรียมของไหว้นะคะก่อนที่จะรำ
ไปเขาตั้งแล้ว
ไข่2,000 ฟองนะคะ FC
ครับครับ
นี่ค่ะ
ไม่พอแล้วเนาะเอาโต๊ะมาอีก
ไม่พอฉันขึ้น 2-3แผงก็เต็มแล้ว
โต๊ะยาวอันนี้สะ
วางยาวด้วยไหม
วางยามาที่นู่นละย่า
โต๊ะยาว พวกเก้าอี้เตือนเดี๋ยวใส่เสื้อคนเลย ผลไม้
ก็จะเหลืออยู่ดอกผลไม้
ผลไม้เฮาเด้
จักอัน
แล้วก็มีขันหมกเบงขัน
ขันหมักเบงเขาก็เอาคืนเทิงละ
มีขันหมกเบงด้วยอะไรด้วย เอามาใส่วางก็ได้
ซ้อนกันนะ
เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันแข็งแรงก็ซ้อนได้ <laughs> ถ้าไม่แข็งแรงนี่แหละ โอ้โหน้ำมนต์มาแล้วนะคะ น้องน้ำมนต์มาแล้ว
โอ้ยแต่อันใหญ่ โอ้ใครจัดให้นี่รอเลย
โตเป็นหนุ่มแล้วนะเนี่ย
ฮะ รอเลยสีชมพูอองตองมานี่ปาก
ป๊าดเป็นบาวเหรอพี่น้อง หล่อเลยหล่อเลย
สีชมพูเลย ไม่เคยถ่ายให้ไหม
สูงยาวแล้วเนาะนี่
แม่โอ้
ไม่เอาเอาไป
สูงกว่าป้าแอน
สูงกว่าย่าอาชี
ลิฟต์มา
อลิฟมันโอ้สูงกว่าย่าแล้วเมื่อก่อนตัวแค่นี้สูงพี่
เลย น้อง เล็ก ก็เป็นหนุ่มเหรอตัวนี้
เป็นหนุ่มกว่าย่า
รูปหล่อเลยเชียว
บอสสวัสดีค่ะ
ฮะ
ร้านปิด
โอ้งานมาเข้าแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไร
แล้วตอนเที่ยงแล้วไป
เจอหนุ่มหนุ่มน้อยหน้ามน
เอาติบอก
จริงเมื่อกี้
คนจากบ้านเรา
มาได้ลำแป๊บเดียวเป็นหนุ่มแล้ว
ใช่
แป๊บเดียวเป็นหนุ่มแล้วนี่
สูงกว่าเฮา
ก่อนจะ
แป๊บเดียว
อีก
แกงต้นจำปา
เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ
แกงต้นจำปานี่ก็จะตัวเล็กมาคราวนี้โอ้ยสูงกว่าย่าอีก
อืม
คือเห็นบรรยากาศเก่าๆ ที่เราลำอยู่ที่โดมไม่โสระพีเนาะ
อืม
<laughs> แต่ว่าเมื่อคืนนี้น้องมนต์สองรอบจำได้แล้ว
เดี๋ยว
โอ้เก่ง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 
จำได้แล้ว
บรรยากาศเก่าๆมา
วันนี้จะมายกยวก
ยวกยวก เพลงปู่เพลงปู่เหมือนกันแต่ว่าเป็นยวกยวก
ไม่ไร
ยวกยวก
เป็นเพลงเร็วท่าใหม่เนาะย่า
เดี๋ยวท่าใหม่
แล้วก็นางรำก็เตรียมกันมานะครับของปูนะครับตอนนี้คือนะ
FC เพิ่นมาจากสารคามกลับไปแล้วนะคะเพิ่นว่าเพิ่นไม่เห็นลุงพล
สวยครับสวยสวย
ครับ
มนก็พร้อมแล้วนะครับ ชุดพี่เสือเนาะ แนวนะครับวันนี้
ไม่ แม่ที่ป้าแตนให้แจ้ง
นี่สีก็กำ
ป้าแตนให้แจ้ง
ลังเตรียมลำนะครับนะสี่ท่าน
เริ่มแล้ว ตอนนี้นะคะนางรำก็กำลังจัดเตรียมนะคะ
เดี๋ยวเราเอาป้ายมาติดใจมาป้ายติดเด้อ
ไป
แม่นป้ายโกโก้
เนี่ยใบสีอยู่ข้างหน้ารถย่า
อ๋อ
นี่สี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ใบสีอะ
ก็มีอยู่
อย่าป้าแต่บ้าน
นะครับตอนนี้
มาจะถือให้
เจ้าถ่ายอย่ามาถือให้ข่อยในเด้อ
เออ
แปดนาที พี่บ้านนี่
แดจังกึม อาจารย์ เจ้าลำด้วยหรือ
แต่จังกึมก็ลำด้วยเด้เพิ่นก็มีชื่อน่ะ
นี่สี่ครับ
นี่แต่จังกึมก็มานะคะ
องค์ปู่นะครับ ท่าน
ป้านี้ใช่หมดเลยไหมคะ
เป็นการเตรียมลำนะพี่นะครับภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินข้าวแล้วบอก
กินแล้วครับกินข้าวมาแล้วครับ
โอ้บ่าวนุเอามาทำไมเนาะนี่ฮุบมาหลายแถคุณ
บวงสรวง
แจกครับ
โอ้บวงสรวงโอ้เอามาบวงสรวง
เต็มคาราเบล
อันนี้อะไรนุ
นุบอกเต็มคาราเบลครับ
เต็มคาราเบลครับ
เต็มมาดิ เบิ่งตาเลย
อันนี้นะโอเพิ่งเคยเห็นนะนี่โกโก้ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
นี่
นั่นสิครับ
จะได้เห็นแล้วก็จะได้ชิมละต่อไปนี้
ตั้งเลยตั้งเลย แจกตั้งเลย
<laughs> นี่นะคะ ทีพีโกโก้นะคะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับนะ
เดี๋ยวเราก็นี่ค่ะเตรียมนะคะ ทุกคนเตรียม โอ้องค์ปู่นะคะ สวยงามมาก
ไวนะ
เร็วมาก
ไวนะต้นท้ายอะแต่ตรงนี้ละ
เหลือเฉพาะเกล็ดใช่ไหมตอนนี้
ใช่
โอ้โหนะคะ องค์ปู่นะคะ เหลือเฉพาะเกล็ดเท่านั้นนะคะ ต่อหมดแล้ว ถ้าทำเกล็ดเสร็จนี่ก็โหนะคะ สง่างามเลย
ส่วนทางนู้นนะครับเราแต่งตัวอยู่ที่ครับทางนู้นนะครับ
แม่ก็นี่ค่ะ FC ได้ดูชัดๆวันนี้นะคะ ทุกคน โอ้ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ องค์ปู่
ปูมาความใหญ่เหรอ
เคล็ดลับสุขภาพ เดี๋ยวไปดู
มะพร้าว
ง่าย
แอดได้ทำไงอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
มันมีวิธีล็อกของมันเหรอ
โอ้ไม่ถูกนะ
โอ้โห สวยมากเลยนะคะ
แล้วทำไงอะ
รูปคุณป้าคุณลุง
ยังไงจะล็อกได้อะ
ล็อกยังไงอย่าให้มันล้ม ส่วนนางรำเราก็นะคะ พากันจัดนะคะตอนนี้
ไปทำที่ไป ทำ
อะ
เออไปทำน่ะ
พวงมาลัยดอกไม้นะคะ ของไหว้
สุดแล้ว
สุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้วทำไง เดี๋ยวเด้อ
เอาลงมาแล้วนะคะ รถค่อย
ค้นมาคู่เนี่ย
ไอ้นี่ไงตัวนี้ได้ตัวนี้นี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้เสียบตรงนี้ แล้วก็ล็อกตรงนี้
ดึง
นี่เท่า พอดียัง
โอเคครับวางเลย
อย่างนี้บอก
ครับผม
เอาลองกล่อง
มันไม่หงายไปบ่ แอด
เราก็ต้องมีอะไรมาถ่วงน้ำหนัก
เอารองเท้าก็ได้เอาก้อนหิน
รองเท้า
นี่เอาเกลือบที่มันหนักๆนะไปติ่งนี่นะ เอาเสื้อตัวนั้นมาก่อน
เอาไว้แล้วก็ดึง
ได้นะ แม่นเราเอาไปทิ้งคืออันของคุณบอกโอ
พิงรักนี่มีอยู่เหรอ พิงรักไฟนะ
ทีพีโกโก้นะคะ วันนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ
แล้วค่ะเปิดตัวผลิตภัณฑ์เคล็ดลับสุขภาพดีนะ
390 เนาะ
ต้องหมั่นดูแลนะคะ
นี่นะคะ FC เราก็จะมารำนะคะ ถวายองค์ปู่นะคะ ให้ป้าขายดิบขายดี
ใช่แล้วใช่ใช่เนาะ
เนาะแม่ถิน เชือก ก็ไม่มีแล้ว เอามาใส่เลยบ่าวนุไข่นะคะ 2,000 ฟองนะคะ แล้วก็ผลไม้
ก็เรียงขึ้นโต๊ะนั่นแหละ
ได้
บายสีนะคะ
ข้างในค่ะ แม่นเสื้อกระย่องนะ อันเล็กๆไอ้กล่องๆมันแบบนี้
ลองมันตรวจ ทุกอย่างนะคะ
มงนั่นหมองว่าเออนั่นล่ะ
นู่นนะคะ ป้าสบายเขียวนะคะ ทุกคน ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะป้าแตนอยู่ทางนู้นนะคะ สวยงามนะคะ ป้าหุ่นดีมากค่ะ FC นะคะ สวยสวยสวยเลย ก็จะรำด้วยกันนะคะ มีทั้งน้องน้ำมนต์แล้วก็ป้าแตนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ
มันแดดร้อนมากเลย
รำถวายนะคะ น่าจะแก้บนด้วยแล้วก็เปิดตัวสินค้าด้วยนะคะ วันนี้
เคล็ดลับ สุขภาพดีนะคะต้องการ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ